สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WutChaiRealLife ในการแนะนำทางในวันนี้นะครับ วันนี้เราขับรถขาออกบนถนนวิภาวดีรังสิตและไปยูเทิร์นตรงเกือกม้าหน้าบริษัทยาคูลนะครับ แล้วก็ชิดซ้ายเพื่อจะเข้าข้ามคลองบางบัววิ่งบนถนนบางเขนนะครับ ซึ่งทางเข้าชิดซ้ายอยู่ก่อนสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติภาพนะครับ เป็นทางลัดที่วิ่งหลังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ มุ่งหน้าไปทางถนนพหลโยธิน ที่ซอย สี่สิบเก้าทับหนึ่ง นะครับ เป็นถนนที่วิ่งเลียบคลองบางบัวนะครับ ถนนเส้นนี้ก็สามารถเข้าไปในมหาลัยเกษตรศาสตร์ได้นะครับ ตอนนี้กำลังวิ่งเลียบคลองบางบัว ด้านซ้ายมือจะเป็นคลองบางบัว ด้านขวามือก็เป็นหลังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เส้นทางนี้ไม่มีบาริเออร์กั้นตรงกลางนะครับ ยาวตลอดจนถึงถนนพหลโยธินเลยนะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางลัดนะครับ วิ่งจากถนนวิภาวดีไปทางถนนพหลโยธิน หรือวิ่งจากถนนพหลโยธินที่มาจากอนุสาวรีย์หลักสี่และลัดมาเข้าถนน วิภาวดีขาเข้ามุ่งหน้าดินแดงนะครับ เป็นถนนเส้นทางลัดที่ใช้การได้ดีเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่ถนนพหลโยธินและก็ยูเทิร์นเพื่อจะเข้า ไปที่ ถนน ลาดปลาเค้านะครับ ทางนี้ก็จะเป็นคอนกรีตทั้งเส้นเลยนะครับ ท่านสังเกตเห็นด้านซ้ายมือก็จะเป็นการตกแต่ง นะครับ ริมคลองของสำนักงาน ของกทมนะครับ มีการปลูกต้นไม้นะครับ มีการ ทำเป็นลานออกกำลังกายนะครับ เป็นทางเดินหรือทางออกกำลังกายช่วงเย็นๆนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เลียบริมคลองบางบัวเลยนะครับ ท่านจะเห็นนะฮะด้านหน้านี้ที่เป็นรางรถไฟ บี ที เอส นะครับ วิ่งจาก ทางห้าแยกลาดพร้าวไปทาง ครูคตนะครับ ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวนะครับ เลี้ยวเข้าสู่ถนนพหลโยธินมุ่งหน้าไปทางอนุสาวรีย์หลักสี่นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องชิดซ้ายนะครับ เพื่อไปยูเทิร์นนะครับ วิ่งกันต่อนะครับ ชิดซ้ายอยู่นะครับ ตอนนี้ แล้วเราก็จะชะลอตรง ทางยูเทิร์นนะครับ ตรงหน้ากรมทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภ ที่ สิบเอ็ด นะครับ ตรงข้างหน้าด้านขวามือก็จะเป็นกรมทหาร มหาดเล็กราชวัลลภที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นกรมทหาร มหาดเล็กรักษาพระองค์นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวแล้วนะครับ เราจะต้องเลี้ยวตรงนี้นะครับ เลี้ยวเสร็จ เราก็จะพยายามชิดซ้ายนะครับ เพื่อจะวิ่งเข้าไป บนถนนพลาสิน ซึ่งเป็นถนนที่ เป็นทางลัดเชื่อมระหว่างถนนพหลโยธิน กับถนน ลาดปลาเค้านะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นอาณาบริเวณ ของเขตทหารฮะกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด นะครับ เราจะต้องชะลอนะครับ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายตรงจุดนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปบนถนนพลาสินนะครับ พอเราเลี้ยวซ้ายเสร็จนะครับ เราก็จะ เห็นอุโมงค์นะครับ เราจะ มุดลอดใต้อุโมงค์ออกไปนะครับ เห็นไหมฮะ เส้นทางนี้ก็จะเป็น มีสี่ช่องจราจรนะครับ ทิศทางอย่างละสองช่องจราจรไปกลับนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะวิ่ง ออกจากตัวอุโมงค์นะครับ พอออกไปนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นวัด บางบัวนะครับ ถนนพลาสินนี้ก็เป็นทางลัด เป็นถนนเส้นสำคัญอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่เชื่อมระหว่าง ถนนพหลโยธินกับ ถนนซอยลาดปลาเค้านะครับ และก็สามารถ วิ่งไป เชื่อมต่อกับ ถนนประเสริฐมนูกิจนะครับ โดยเข้า ไปที่ถนนลาดปลาเค้าซอย สามสิบสี่ นะฮะ แล้วก็ ออกไปที่ ถนนประเสริฐมนูกิจ ปากซอย สิบห้า นะครับ ประเสริฐมนูกิจหรือถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ ส่วนเราก็จะ วิ่งไปที่ออกตรงปากซอยลาดปลาเค้าด้านซ้ายมือก็จะเป็นปากซอยประมาณซอยปากซอย ห้าสิบสาม นะครับ ตอนนี้เรากำลังข้ามคลองนะครับ พอเราวิ่งข้ามคลองเสร็จต้องชิดด้านซ้ายนะครับ เพื่อไปออกบนถนนลาดปลาเค้าประมาณซอยลาดปลาเค้า ห้าสิบห้า นะครับ ตอนนี้เรามาถึงช่วงท้ายคลิปที่แนะนำเส้นทางลัดนะฮะจากถนนวิภาวดีขาออกนะครับ เข้ามาบนถนนบางเขนนะครับ และเชื่อมต่อ บนถนนพหลโยธินขาไปทางอนุสาวรีย์หลักสี่ แล้วก็ยูเทิร์นกลับมาวิ่งบนถนนพลาสินลัดเข้ามา ไปถนนลาดปลาเค้านะครับ มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ หวังว่าท่านคงได้รับข้อมูลนะครับในการใช้ทางลัดนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่วยกันกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปและขอให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพของท่านด้วย สวัสดีครับ